สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาพบกับพลอยและ Siam Legal ค่ะสำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการขอวีซ่าท่องเที่ยวไปยังประเทศแคนาดากันค่ะเรามาเริ่มกันที่วีซ่าท่องเที่ยวแคนาดาคืออะไรกันก่อนค่ะวีซ่าท่องเที่ยวของแคนาดาเป็นวีซ่าระยะสั้นที่อนุญาตให้คุณไปเยือนและพักอยู่ในแคนาดาได้สูงสุด 6 เดือน ด้วยเหตุผลต่างๆ เช่น การท่องเที่ยว การเยี่ยมครอบครัว เพื่อที่จะมีสิทธิ์ได้รับการอนุมัติวีซ่านี้ คุณจะต้องพิสูจน์ว่าคุณมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับประเทศบ้านเกิดของคุณค่ะ มีเงินเพียงพอสำหรับการเดินทางและต้องมีสุขภาพที่ดีค่ะ ในการยื่นสมัครวีซ่าท่องเที่ยวแคนาดาต้องใช้อะไรบ้าง มาดูกันค่ะ เพื่อที่จะขอวีซ่าท่องเที่ยวของแคนาดาได้ คุณต้องมีหนังสือเดินทางที่ยังใช้งานได้ มีประวัติการเดินทางที่สะอาด และไม่มีประวัติอาชญากรรม สามารถแสดงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับประเทศบ้านเกิดของคุณได้ ต้องสามารถพิสูจน์ให้เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองเห็นว่า คุณมีความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งกับประเทศของคุณ เช่น งานที่ดิน ทรัพย์สินทางการเงิน หรือครอบครัว เพื่อพิสูจน์ว่าคุณมีแผนที่จะกลับไปหลังจากเยือนแคนาดา ต้องแสดงว่าคุณมีเงินเพียงพอสำหรับการดูแลตัวเองระหว่างที่พักในแคนาดาค่ะ หากคุณไม่สามารถทำตามข้อกำหนดได้ อาจทำให้การยื่นขอวีซ่าของคุณถูกปฏิเสธได้ค่ะ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่จะต้องตรวจสอบความพร้อมของคุณก่อนที่จะดำเนินการใด ๆ ค่ะ กระบวนการสมัครวีซ่าท่องเที่ยวแคนาดามีอะไรบ้าง มาดูทีละขั้นตอนกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกคุณต้องไปที่เว็บไซต์ของรัฐบาลแคนาดา และกรอกแบบฟอร์มการสมัครวีซ่าออนไลน์ค่ะ พร้อมส่งเอกสารได้แก่หนังสือเดินทาง รูปถ่าย หรือเอกสารอื่น ๆ ที่จำเป็นตามที่กำหนดค่ะ และอาจต้องให้ข้อมูลชีวมิติ เช่น ลายนิ้วมือ ในกรณีที่ผู้สมัครไม่เคยมีประวัติการทำพิมพ์ลายนิ้วมือมาก่อน หรือว่าการทำลายนิ้วมือครั้งล่าสุดมีอายุเกิน 10 ปีมาแล้วค่ะ จากนั้นชำระค่าธรรมเนียมการสมัครวีซ่า โดยที่จะไม่สามารถขอคืนเงินได้ในภายหลังนะคะ หลังจากที่คุณได้ชำระค่าธรรมเนียมแล้ว คุณอาจต้องไปสัมภาษณ์ที่สถานทูตหรือสถานกงสุลแคนาดา เกี่ยวกับแผนการเดินทางและความสัมพันธ์กับประเทศบ้านเกิดของคุณ เพื่อพิสูจน์ว่าคุณจะไม่อยู่เกินกำหนดในแคนาดาค่ะ และถ้าวีซ่าของคุณได้รับการอนุมัติ คุณจะได้รับตราวีซ่าในหนังสือเดินทางของคุณนั่นเองค่ะ และนี่คือเคล็ดลับการสมัครวีซ่าท่องเที่ยวแคนาดาให้ผ่านค่ะ คุณควรกรอกข้อมูลในใบสมัครให้ถูกต้องข้อมูลเท็จหรือเอกสารปลอมอาจทำให้การสมัครของคุณถูกปฏิเสธทันที และส่งผลกระทบต่อการสมัครวีซ่าในอนาคตได้ค่ะ คุณควรแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับประเทศบ้านเกิดของคุณ เช่น ใช้เอกสารจากที่ทำงาน การเป็นเจ้าของทรัพย์สิน หรือการเชื่อมโยงกับครอบครัว เพื่อพิสูจน์ว่าคุณมีแผนที่จะกลับไปหลังจากเยือนแคนาดาแล้วค่ะ เตรียมแผนการเดินทางให้ชัดเจน เช่น วันที่เดินทาง ที่พัก และกิจกรรมที่คุณจะทำในแคนาดา เพื่อแสดงว่าคุณมีเหตุผลที่ชัดเจนในการเดินทางค่ะ คุณต้องพิสูจน์ว่าคุณมีเงินเพียงพอในการดูแลตัวเองระหว่างที่พักในแคนาดา เช่น เอกสารจากธนาคารหรือเอกสารทางการเงิน โดยไม่มีขั้นต่ำที่กำหนด เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองจะพิจารณาว่าเงินของคุณเพียงพอหรือไม่ ตามสถานการณ์และแผนการเดินทางของคุณเองค่ะ และตรวจสอบเอกสารทั้งหมดให้ดีอีกครั้งก่อนส่งค่ะ เพราะข้อมูลที่ขาดหายหรือไม่ถูกต้องเป็นสาเหตุทั่วไปที่ทำให้เกิดความล่าช้า หรือการถูกปฏิเสธนั่นเองค่ะ สุดท้าย เราจะพูดถึงเหตุผลทั่วไปที่อาจทำให้วีซ่าท่องเที่ยวแคนาดาของคุณถูกปฏิเสธค่ะ หากคุณไม่สามารถทำให้เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองเชื่อได้ว่าคุณจะกลับไปบ้านเกิด หลังจากเยือนแคนาดาวีซ่าของคุณอาจถูกปฏิเสธค่ะ ถ้าคุณมีการเงินที่ไม่เพียงพอ โดยที่คุณไม่สามารถแสดงได้ว่าคุณมีเงินเพียงพอสำหรับการพักอาศัยในแคนาดา เอกสารไม่ครบถ้วนหรือผิดพลาด เช่นข้อมูลที่ขาดหายไปหรือมีข้อผิดพลาดในใบสมัคร มีปัญหาด้านการเข้าเมืองในอดีต เช่น การอยู่เกินกำหนด หรือการละเมิดกฎการเข้าเมืองในครั้งก่อนค่ะ หลักฐานที่ใช้แสดงแรงจูงใจในการกลับมาประเทศไทยไม่เพียงพอ เช่น ทรัพย์สิน สมาชิกคนอื่น ๆ ในครอบครัว หรืออาชีพการงานค่ะ ซึ่งการเตรียมตัวให้ดีและตรวจสอบเอกสารอย่างละเอียดจะช่วยลดความเสี่ยงในการถูกปฏิเสธได้ค่ะ หากคุณต้องการความช่วยเหลือในการขอวีซ่าท่องเที่ยวแคนาดา หรือความช่วยเหลือในการสมัครวีซ่าแคนาดาประเภทอื่น ๆ ติดต่อทีมที่ปรึกษาวีซ่าที่มีประสบการณ์ของ Siam Legal ผ่านลิงก์ในคำอธิบายได้เลยค่ะ เราจะช่วยคุณในการรวบรวมเอกสารที่จำเป็น และส่งเอกสารทั้งหมดให้แทนคุณ รวมถึงช่วยเตรียมตัวสำหรับการสัมภาษณ์ด้วย นั่นหมายความว่าคุณจะมีโอกาสได้รับการอนุมัติสูง และได้รับวีซ่าอย่างรวดเร็วและมีความยุ่งยากน้อยลงค่ะ และนี่คือข้อมูลของการยื่นสมัครวีซ่าท่องเที่ยวแคนาดาที่คุณควรทราบค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์และกดติดตาม Siam Legal เอาไว้ เพื่อรอฟังข้อมูลเกี่ยวกับวีซ่าประเภทต่างๆ ในอนาคตด้วยค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ